สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media เสนอ เมามันบันเทิงโอ้ยเมามันบันเทิงวันนี้เจ๊เมาอยู่ที่งานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของบีพีระพัฒน์ที่ต้องขอบอกเลยว่า สิบห้า ปีการทำงานทำให้ผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จจนมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง โอ้โหเป็นปลื้มแล้วตื่นเต้นไหมล่ะคะ
จริงๆอยากจะนอนเมื่อคืนนี่อันนี้วันนี้วันนี้แค่แถลงข่าวนะฮะก็เมื่อคืนอยากจะนอนตั้งแต่ห้าทุ่มปรากฏหลับจริงๆตีห้า ตื่นเต้นมากครับ
ตอนนี้เตรียมงานถึงไหนแล้วเจ้าคะ
ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มต้นมีสคริปต์แล้วแล้วก็มีนักดนตรีที่จะมาร่วมงานเลือกไว้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วคง guest อะไรก็มีครบหมดแล้วครับเหลือแค่ซ้อม แล้วก็รอคนดูเท่านั้นเอง
คนดูเขาไปรอถึงนู่นแล้วล่ะค่ะพี่บีค่ะโอ้ยแล้วต้องขอบอกเลยว่าแขกรับเชิญมีใครกันบ้างล่ะคะ
นักดนตรีที่เป็น guest คุณหนึ่งจักรวาลซึ่งเป็นเพื่อนผมแล้วก็คุณเอก อดีตมือกลองเคเชนโดที่เคยร่วมงานกันผม ดีใจมากๆแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆครับ
มีคนรู้ใจทางด้านดนตรีมาร่วมเล่น มีมือกลองคู่สีมาเล่นด้วยอีก โอ้ยอบอุ่นสุดๆ งานนี้ต้องขอบอกว่าดนตรีแน่นแน่นอนจ้า แล้วมีใครอีกบอกมาให้หมดนะ
คุณจัก ดับเบิลยู คุณจักชวินก็จะมาเป็น guest ร้องด้วยเล่นด้วยแล้วก็มีคุณมาเรียม บี ไฟว์ คุณนก เค พี เอ็น คุณต๋อง เดอะบิกินนะฮะมาร่วมเป็นคอรัสให้ครับมาร่วมในส่วนของคอรัสนะครับ ในส่วนของ guest ที่เป็น นักร้องเนี่ยก็จะมี คุณลิเดียนะครับซึ่งเป็นน้องสาวที่รักกันมากนะครับมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็ มีพี่ชายผมพี่กบทรงศิลป์ครับแล้วก็อุบไว้อีกคนหนึ่งเป็น Special Guest Secret ครับ
ลิเดีย พี่กบทรงสิทธิ์พี่จักโอ้ยงานนี้พลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ พักเมากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเมาต่อในเมามันบันเทิง
ด้วยทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่หมู่บ้านเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินที่สร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศเป็นชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนที่รัฐบาลได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมในทุกมิติเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยตลอดมากองทุนแม่ของแผ่นดินสำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม
นิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด
โอ้ยเมามันบันเทิงวันนี้ไปดูข่าวข่าวของคอนเสิร์ตบีพีระพัฒน์ที่ทาง iWave เขาจัดขึ้น งานนี้บริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัด ก็เป็น media partner ให้กับคอนเสิร์ตดีๆ แบบนี้ พลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วในคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับ สิบห้า ปีที่ผ่านมา พี่บีรู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ
ก็ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะ เพราะเสียงเพลงเพราะร้องเพลงเพราะคนฟังทุกๆคนที่ติดตามนะฮะถ้าเขาไม่ได้ติดตามเรามา สิบห้า ปีเราก็อยู่ไม่ได้นะฮะก็ต้องต้องขอบคุณคนฟังทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ช่วยสนับสนุน
งานเดียวร้องเพลงเดียวมาตลอดแบบนี้ ต้องขอบอกเลยว่ารักจริงแน่นอนผู้ชายคนนี้ แล้วความพิเศษในคอนเสิร์ตเจ๊จะเจออะไรบ้างล่ะคะ
โอ้โห ผมยังกลุ้มใจเรื่องเพลงอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าเพลงเยอะมากคือเนื่องเนื่องจากทำงานมาหลายวงนะฮะตั้งแต่ อาร์ อาร์ แอนด์ บี กันสามอัลบั้มแล้ว Crescendo อีกสองอัลบั้มแล้วอัลบั้มเดี่ยวอีกสองอัลบั้มแล้วก็ยังมีเพลงที่ไป ไป featuring ไว้นู่นนี่นั่นอีกเพลง ก็ต้องคัดกันจริงๆให้เหลือประมาณแค่สามสิบเพลงนะฮะ
โอ้ยเอาเป็นว่าฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักหน่อยสิคะ
ขอบคุณทุกๆคน นะฮะที่สนับสนุนกันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่คิดว่าจะไปดูนะฮะจะไปร่วมสนุกกันสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ก็ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับ มาได้เลยครับ
ก็เอาเป็นว่าพวกเราไปฝึกร้องเพลงกันดีกว่า เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ไบเทคบางนา สงสัยเจ๊จะต้องมีเสียงให้ทรงพลังแบบนี้ โอ้ยเพราะจริงๆเลยไปแล้วสวัสดีค่ะ